เขาบอกว่าโรงเรียนไม่มีห้องละหมาดให้จะทำอย่างไร เมื่อถึงเวลาละหมาดซูรี เราจะรวมละหมาดอัสรีเลยได้ไหม เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดกลับจากจากโรงเรียนไปถึงบ้านเนี่ยมันอาจจะหมดเวลา
มันหมดเวลา คือคือปัจจุบันเนี่ยหมดเวลาแน่คุณนาอิม
ครับ ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า เลิกสามโมงกว่า
สามโมงครึ่งอ่ะ
สามโมงครึ่งนี่ก็ เข้าอัสรีแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ
กว่าจะเดินทาง
ใช่ฉะนั้นผมว่าอย่างนี้เอ่อประการแรกเลยเนี่ย ประการแรกเลยนะ เอ่อนักศึกษาที่อยู่ในสถาบันแห่งเนี้ย
ครับ
ลองนำเรื่องนี้ไป บอกกล่าวกับผู้บริหาร
อืม
บอกกับท่านว่าเราในฐานะมุสลิมเนี่ย เรามีความจำเป็นที่เราจะต้องมีห้องซึ่งไม่ต้องใหญ่โตอะไรก็ได้
ครับ
เป็นสถานที่ที่เราสามารถที่จะทำการ กราบไหว้พระผู้เป็นเจ้าเคารพภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าได้
อืม
ผมเชื่อว่าผู้บริหารโรงเรียนน่าจะน่าจะเกือบทุกโรงเรียนเนี่ยเข้าใจดีว่า วิถีชีวิตของมุสลิมเนี่ย จะต้องมีการ
ละหมาด
ทำการละหมาดทำการภักดีต่อพระเจ้าเนี่ยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะห้าเวลา
อืม
แล้วมันติดอยู่ในช่วงกลางวันก็คือซุฮรี
ครับ
เช้าซุโบฮ์นี่ที่บ้าน อัสรีเนี่ยที่บ้านจริงไหมแต่ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้
ใช่ ต้องออกไปข้างนอกอะ
ทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้หนึ่ง ถ้ากรณีที่ไม่มี ผมผมชื่นชมนะ ว่าผู้ที่กระทู้เข้ามาเนี่ยผมว่า
ไม่ทิ้งแหละหนึ่ง
เออมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ไม่ทิ้งเรื่องการละหมาด
เออฉันจะทำยังไงดี
อืม
ใช่ไหม ซึ่งมันดีกว่าบางโรงเรียนที่เขามีห้องให้จนกระทั่ง อยากย่าย
อยากย้ายเกาะ
เกาะเต็มหมดไม่ได้ใช้ กลายเป็นห้องเก็บของอันนี้น่าสลดที่ผมพูดเนี่ยผมเคยเคยไปเจอมาแล้ว
อืม ครับ
แล้วเห็นว่าถ้าถ้าไม่ใช้ประโยชน์วันหนึ่งเขาจะปิดห้องนี้
อืม
ทีนี้หนึ่งก็คือนำเรื่องนี้ไปบอกกับผู้บริหาร ปรึกษาท่านว่า
ได้ไหม
จะเป็นไปได้ไหม ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยให้มีห้องละหมาดสำหรับมุสลิม
ครับ
ตอนนี้ห้างสรรพสินค้าเนี่ย
โอ้ หลายที่เลยอาจารย์
มีแล้วนะ เขามีพื้นที่ให้นะ
อืม
ถ้าเกิดคุณอีมลงไปที่ถ้าผมจำไม่ผิดเซ็นทรัลเวิลด์
มีครับโอ้สวยมากเลย
ก็มีใช่ไหม มีห้องมีอะไรอย่างเงี้ย
คือจัดไว้นี่น่าละหมาดเลยครับ
อืม
แต่ว่าจะมีคนไปใช้หรือเปล่านั่นแหละเขาอุตส่าห์จัดไว้ให้แล้วด้วย
อ่านั่นสิ นะ ทีนี้ หนึ่งที่ทำความเข้าใจ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเขาไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆเนี่ย
ครับ
เราลองดูซิว่า เรามีพื้นที่ตรงไหนบ้าง
อืม
ที่เราสามารถจะทำการละหมาดได้เรื่องบางเรื่องบางทีมันต้องพิสูจน์นะ
ครับ
มันต้องพิสูจน์เหมือนกันว่าก่อนที่ฉันจะให้เนี่ย คุณทำจริงหรือเปล่า
อืม
งั้นผมว่าวิธีการวิธีที่สองก็คือลองบอกกับเพื่อนๆพี่น้องมุสลิม ว่าถ้าได้เวลาละหมาดซุฮรีเนี่ย
มารวมกัน
มารวมละหมาดกันอาจจะใช้ห้องเรียนของตัวเองก็ได้
อืม
ห้องเรียนของตัวเองก็ได้ ละหมาดเพราะไม่ได้ไปรบกวนใครเป็นเวลาพัก
ครับ
จริงไหมฮะเป็นเวลาพักก็ละหมาด
ใช่
ผมว่าถ้าเขาเห็นเราทำอย่างเงี้ย หนึ่งก็คือเขาอาจจะเออเฮ้ยเอาจริงเนี่ย
เริ่มต้นก่อน อืม
แสดงว่าเขาขอจริง
มีคน
มีคนแล้วก็เป็นความจำเป็นที่เขาต้องทำ
อืม
เขาอาจจะจัดการให้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้จริงๆเลย ผมว่าลองพิจารณาโรงเรียน ที่เขามีห้องละหมาด โรงเรียนที่เขา support ที่เขา เขาอะไรเขาเรียกเขา
เปิดกว้าง
เอ่อเปิดกว้างในเรื่องนี้แล้วก็เราสามารถที่จะ ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของเราได้ อย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์ตามเวลา
อืม
ทีนี้ถ้าในระหว่างที่เราไม่มีพื้นที่ไม่มีห้องและไม่สามารถ
ครับ
ไม่สามารถเลยเนี่ย ก็มีทางสุดท้าย คือการที่เราจะต้องรีบกลับมาบ้าน แล้วก็มาละหมาดรวม
อืม
คือสมมติว่าเรามาถึงบ้านมันเข้าเวลาอัสรีแล้ว เราก็ต้องละหมาดซูรีก่อน
อืม
ละหมาดซูรีสี่รอกะห์อันนี้อันนี้ไม่ย่อนะ
ครับ
ละหมาดซูรีสี่รอกะห์ เสร็จแล้วก็ขึ้นอิกอมะห์ แล้วก็ละหมาดอัสรีอีกสี่รอกะห์
อืม
ก็แปลว่าต้องทำอย่างนี้
อันนี้เป็นวิธีสุดท้ายที่อาจารย์แนะนำเลยนะ
สุดท้ายที่ที่มองว่าถ้าหนึ่ง เราไม่มีห้องไม่มีสถานที่หรือทำไม่ได้ กรณีอย่างเนี้ย
อืม
ก็ต้องกลับไปละหมาดรวมที่บ้าน แต่ก่อนที่เราจะไปไปรวมเนี่ยผมว่าเราเราแก้ไข โดยการทำความเข้าใจกับผู้บริหารก่อนว่าคือบางทีท่านอาจจะไม่เข้าใจ เมื่อท่านไม่เข้าใจเนี่ยก็ไม่รู้ความจำเป็นเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีเห็นใครมาร้องเรียนเรื่องนี้เลย
อืม ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปบอกกล่าวไปไปไปปรึกษาท่านเนี่ยผมว่าผู้บริหาร ปัจจุบันโรงเรียนเดี๋ยวนี้ใจกว้างนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก
ครับ
พื้นที่ที่ให้ก็ไม่ต้องเยอะอะไร
อืม
ก็ ไปเรียนนำเสนอท่านหรืออีกทางหนึ่ง โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเขาจะมีสมาคมผู้ปกครอง
อา
สมาคมผู้ปกครอง
ไปเสนอ
ผ่านเอาเรื่องนี้ผ่านเสนอผ่านสมาคมผู้ปกครอง
อืม
มีกรรมการที่เป็นมุสลิมอยู่ในนั้นหรือผู้ปกครองที่เป็นสมาชิกของสมาคมอย่างเนี้ย
ครับ
ก็ไปเสนอแล้วสมาคมก็มาเสนอผู้บริหาร
อืม
ทำเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเนี้ยผมว่า จะแก้ปัญหาได้
อัลฮัมดุลิลละห์
แล้วที่สุดเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาระยะยาวคือเมื่อเห็นชอบและเห็นว่ามันควรจะต้องทำและเป็นประโยชน์ในการอยู่ร่วมกันในสังคม
อืม
ผมว่าเขาไม่ขัดแล้วฮะ
บางทีมันอาจจะไม่ปัจจุบันทันด่วนในตอนที่เราไป ไปบอกเขา ไปขอเขานะแต่ไม่แน่หลังจากที่เราจบไปแล้วเนี่ยเรื่องที่เราเคยไปขอเขาเนี่ยมันอาจจะมีการอนุมัติย้อนหลัง ก็เป็นจุดเริ่มจากเราก็ได้
เราอาจ เราอาจจะเป็นหินก้อนแรก
ใช่
ที่จะทำให้มันเกิดการต่อยอดหินก้อนต่อๆไป
อืม
อาจจะไม่ได้ในยุคเรา
ครับ
แต่ว่าคำร้องเรียนเนี่ยเสียงสะท้อนเนี่ยมันอาจจะไปเสียไปดังรุ่นหลังจากเราก็ได้
อืม
ใช่ไหมฉะนั้นให้เราเริ่มต้นแต่ผมอยากจะให้เริ่มต้นทุกอย่างด้วยความเข้าใจ
ครับ
ทำความเข้าใจ ให้เกียรติแล้วก็ไล่เป็นลำดับของบุคคลที่เกี่ยวข้อง
อืม
ผมว่าถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์น่าจะไม่น่ามีปัญหา ไม่น่ามีปัญหา
อืม
ที่สำคัญที่สุด อย่าทิ้งละหมาด
อืม
ถ้าท่านไม่สามารถทำในเวลาได้ ท่านให้เอามารวมในเวลาของมัน แปลว่าซุฮรีมารวมอัสรี
ครับ
จริงไหม หรือถ้าเป็นมักริบก็ไปรวมอิชา ประการที่สองคือเวลาเขาให้แล้ว อย่าละเลย
ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
อย่าละเลยอันนี้น่ากลัวคุณอิม
อืม
เขาอุตส่าห์ให้เราแล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่าเรากลับไม่ใช้ประโยชน์อย่างที่เราร้องเรียนและเสนอต้องการ
ครับ
อันนี้น่ากลัวนะ
นี่เตือนเตือนพวกเราด้วยนะ
เราเขาเขาก็จะมองเหมือนกันว่าอันไหนล่ะไอตอน ไอตอนอยากได้อะโอ้โหจริงจังเหลือเกิน
อืม
พอให้แล้วเป็นไงล่ะอยากย้ายเต็มเลยตอนนี้ เราก็ต้องดูตัวเราเหมือนกันนะ
เป็นแอบไปนอนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าเพราะ ตัวเรามันคือสะท้อนสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราทำ
อืม
นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์